อยากให้พริกติดดอกออกผลดีแบบนี้ ต้นไม้ใบเขียวงาม สวยแบบนี้ ราดรดผักกาด ผักกาดก็จะเขียวงามมากๆนะคะ แถมยังรสชาติหวานกรอบอร่อยค่ะ ลองมาทำสูตรนี้กันนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวเกษตรมาพบกับแม่อ้อยทำสวนอีกเช่นเคยนะคะ อยากให้พริกติดดอกออกผลดีแบบนี้ ต้นไม้ใบเขียวงาม สวยแบบนี้ มาดูกันเลยค่ะว่าเราใช้อะไรบ้าง นี่ค่ะ เราใช้ 3 อย่างนะคะ วันนี้ก็จะมี กาแฟ 3 in 1 น้ำซาวข้าว 1 แก้ว และจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ เตรียมน้ำเปล่ามา 6 ลิตร ใส่กาแฟไปทั้งหมดเลยนะคะ 1 ซอง ในกาแฟมีไนโตรเจนและฟอสฟอรัสเป็นธาตุอาหารที่พืชต้องการอย่างมากเลยนะคะ ซึ่งจะช่วยเร่งการเจริญเติบโตให้กับพืช เร่งพืชใบเขียว กลิ่นของมันนะคะยังช่วยไล่มดไล่แมลงได้อีกด้วยค่ะ เราจะใช้น้ำซาวข้าว 1 แก้วนะคะ ลงไปเลย ในน้ำซาวข้าวมีโปรตีนสูง จะช่วยเร่งการเจริญเติบโตได้ดี เร่งเขียว แตกยอด แตกกิ่ง ใบสวยใบใหญ่นะคะ ก็คนๆ สุดท้ายเราก็จะใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ก่อนใช้เราก็จะเขย่าเขย่ากันนะคะ เราจะใส่ 7 ออนนะคะ หรือประมาณ1/3ของแก้วค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ในจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจะช่วยเร่งการเจริญเติบโตให้กับพืชถึง 3 เท่าเลยนะคะ ช่วยตรึงไนโตรเจนในดิน เร่งการแตกยอดแตกกิ่ง ช่วยย่อยสลายธาตุอาหาร และอินทรีย์วัตถุในดิน เพื่อช่วยให้พืชดูดซึมอาหารเข้าไปใช้ได้ง่าย ช่วยให้พืชแข็งแรงเจริญเติบโตได้เร็ว คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำไปใช้เลย สูตรนี้เราจะใช้ราดรดทางดินและฉีดพ่นทางใบนะคะ ราดรดที่โคนต้นนะคะ นี่คือต้นแมงลักนะคะ เราราดรด บริเวณโคนต้นเสร็จแล้ว เราก็จะฉีดพ่นทางใบค่ะ ฉีดพ่นทางใบแล้วก็ตรงใต้ใบนะคะ ช่วงเช้าเนี่ยปากใบมันจะเปิด ก็จะได้รับอาหารโดยตรง กลิ่นของกาแฟก็จะช่วยไล่มดไล่แมลงได้อีกด้วยค่ะ นี่คือกระถางผักกาดนะคะ เราเพิ่งเอามาลงแปลงได้ประมาณ 3 วันค่ะ และนี่ก็คือต้นโหระพาค่ะ กำลังแตกยอดสวยทีเดียวเลย สำหรับผักกาดนะคะ ถ้าเกิดเรานำมาราดรดสูตรนี้แล้ว จะช่วยให้รากติดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ ใบก็จะเริ่มเขียวนะคะ ช่วงนี้ใบก็ยังเหลืองอยู่ ราดรดผักกาด ผักกาดก็จะเขียวงามมากๆนะคะ แถมยัง รสชาติหวานกรอบอร่อยค่ะ นี่คือต้นพริกนะคะ กำลังแตกยอดสวยมากๆค่ะ พริกในกระถางของเรานะคะ เราก็จะ ราดรดบริเวณโคนต้นค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะฉีดพ่นทางใบอีกนะคะ สูตรนี้ยังช่วยเร่งการติดดอกออกผลได้ดีด้วยนะคะ นี่คือต้นนางกวักนะคะ นี่คือต้นรวยไม่เลิกค่ะ ออกดอกแล้วนะคะ แล้วก็นี่ก็คือสะระแหน่ค่ะ ที่เรานำมาปักชำในถุงนะคะ นี่คือมะเขือค่ะ นี่ต้นมะเขือกำลังเล็กอยู่นะคะ นี่ สะระแหน่มาโดนหนอนนะคะ มากัดกินใบ เราก็จะเด็ดยอดเด็ดใบที่ไม่สวยออกไปเลยนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกยอดแตกกิ่งมาใหม่ค่ะ แล้วก็จะฉีด พ่นด้วยสูตรนี้นะคะ ทำสูตรนี้นะคะ เพียงสัปดาห์ละ1ครั้งก็จะช่วยให้พืชผักของเรา เขียวงาม โตไว ใบใหญ่ใบหนา แถมยังช่วยเร่งดอก ติดดอกออกผลได้ดีอีกด้วยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ได้ผลยังไงมาคอมเมนต์เพื่อแชร์ประสบการณ์กันค่ะ